บันทึกของเธอไม่รู้
pirioปัณสุขนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาพูดคุยในเรื่องมิตรภาพกับการให้อภัยกันระหว่างเพื่อนค่ะ มิตรภาพก็คือความสัมพันธ์ที่งดงาม และมีคุณค่าในชีวิตของมนุษย์นะคะ เพื่อนคือคนที่อยู่ข้างเราทั้งในยามทุกข์และในยามสุข เป็นผู้รับฟังเราเข้าใจเราและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆในชีวิตกัน แต่แม้มิตรภาพจะเต็มไปด้วยความจริงใจ ก็ย่อมที่จะหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ความเข้าใจผิด การทะเลาะและความขัดแย้งไม่ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษามิตรภาพให้คงอยู่ต่อไปก็คือการให้อภัยค่ะ การให้อภัยระหว่างเพื่อนไม่ได้หมายถึงการลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แต่คือการที่เพื่อนต่างยอมรับความผิดพลาดซึ่งกันและกัน เข้าใจในความเป็นมนุษย์ของกันและกัน และก็เปิดใจให้โอกาสในการปรับปรุงแก้ไขเมื่อเพื่อนทำผิด หรือเพื่อนทำให้เราเสียใจ ความโกรธเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา แต่หากเราปล่อยให้ความโกรธนั้นสะสมอยู่ในใจเราแต่เพียงคนเดียว มิตรภาพที่เคยแน่นแฟ้นอาจจะค่อยๆเลือนหายไปได้ค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ การให้อภัยจะช่วยเยียวยาความรู้สึกของเราที่บอบช้ำ และทำให้หัวใจเราน่ะเบาสบายมากขึ้น และช่วยสานสัมพันธ์ให้กลับมาแข็งแรงกว่าเดิม บางครั้งความขัดแย้งอาจกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราและเพื่อนเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้กันมากขึ้น และสื่อสารกันอย่างจริงใจได้มากขึ้น และที่สำคัญต้องเคารพความรู้สึกของกันและกันค่ะ มิตรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่มิตรภาพที่ไม่เคยเกิดปัญหา แต่มิตรภาพที่แท้จริง คือมิตรที่สามารถผ่านปัญหานั้นไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัย เมื่อเพื่อนพร้อมที่จะขอโทษ อีกฝ่ายก็พร้อมที่จะให้อภัย และนั่นคือสัญญาณของความผูกพันที่ลึกซึ้งและจริงใจค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การให้อภัยไม่ใช่เพียงช่วยรักษามิตรภาพ แต่ยังช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่มีความเมตตา มีความอดทน และมีความเข้มแข็งทางจิตใจ มิตรภาพที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการให้อภัย จึงเป็นมิตรภาพที่งดงามและยั่งยืนตลอดไปค่ะ pirioก็ขอขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ทุกคนได้เข้ามาชม ได้เข้ามาติดตาม pirioนะคะ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ฟังเพลินหูดูเพลินตา หวังว่าจะถูกใจนะคะ ทุกวันนี้ร่างกายเรารับสารพิษเข้ามามากมายเลยนะคะ เห็ดหลินจือแดงมีส่วนสำคัญในการช่วยทำปรับสมดุลให้กับร่างกายเราในการขับสารพิษนะคะ และมีอยู่ในกาแฟออร์แกโนทุกชนิดทุกรสชาติเลยค่ะ ฝากสนับสนุนกาแฟ pirio แล้วก็สติกเกอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ส่วนบันทึกเล่มนี้ที่ฉันเขียนเรื่องราววันเวรของฉันผ่านมา